Det gik allerede. 50 op. สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ถึงเลโก้แลนด์กันแล้วนะคะ อุ๊ย เอาฟ้าล่ะ เอาแต่
<laughs>
<laughs> แกล้งฟ้า
Aha.
<laughs> สูงเกิน
Ah, hvad med Elias? Elias er hier.
แล้วเอเลียสอะลูก เอเลียสก็อยู่
Hej hej.
Hej hej ยังลูก
Hej hej.
Hej hej เนาะ
Okay. <laughs>
ก็ตอนนี้เวลาเที่ยงกว่าๆนะคะ ก็เดี๋ยวพวกเราจะไปเข้าไปเล่นกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเช็คอินห้องนะ ตอนนี้บ้านเอิง บ้านต้อมมาถึงเมื่อวาน แล้วก็เอิงมาถึงก่อนแล้วสักพักหนึ่งนะคะ ก็โอ้ยดีใจมากเลย แม่ไม่เคยมา เคยมาครั้งแรกนะคะ พี่ที่มาทำอะไรอะพี่แอบดูพี่ที่มาเปลี่ยนเสื้อผ้าจ๊ะเอ๋ <laughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในรถ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องมาเช็คอินยังไงก็ไม่รู้ว่าเอาตั๋วก่อน แม่ไม่เคยมานะคะ แม่งง เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วนี่ไงป้าเอิงอยู่นู่นป้าเอิงมาแล้วฮายคนนี้อะ
เอ้ย
เช็คมาแล้ว
ไอ
เช็คมาแล้ว
ที่
Prøv at se, der løb derhen.
Ja.
Der løb derhen.
อือฮะ ไหนน้องอะน้องดูมั้งเหรอลูก
Prøv at se derhen.
อือฮะ <laughs> ดีไหม น้องอ่ะ
Og jeg må ikke åbne for den.
ไหน ดูมันนิกสแกต <laughs> พี่ที่มาดีไหม ฮะ ว้าว vi skal også derop, hva'? Den der tog, så tog kommer se der tog. ชูชูชู
Hvad laver den der? Prøv at se, hvad laver den der?
<laughs> เข้ามาในคาวบอยแลนด์นะคะ คนเยอะมากวันนี้
Mor, der er prinsesse.
มี princess ด้วยสิ อะไรอะลูก ตัวอะไรอะ
Og han flyder. Det er meget vand.
Se. Så det bare vent, skat.
Der er guldmønt til dig. Hva?
Så.
Så skal du bare se her. Så du hjalp dit guld heroppe i. Så smelt om herinde i maskinen. Tror du ikke, der er nok varme på, måske? Lige prøv at se.
Yeah.
Guldmønt til dig.
<laughs> Var du god, skat? Se. Åh. <laughs> Sådan. Tak. Tak for det. Hej.
Og så er guld.
Hvad sig? Du siger ikke noget tak, hva'? Mm. Så må jeg sige. Ja, se.
Kiste.
Wow.
Fik en kiste.
Wow. Så var du sej, skat? Skal vi vise far?
Ja, ja.
Wow, hvad har du? Wow, skat. Are you a knight? You are a knight now. Skal jeg tage billeder? Nå, okay.
See? Yeah.
Se, Lego.
Wow, elephant, see? Oh, ostrich,
Flamingo.
yeah.
Nej.
Ostrich.
Og bavianer.
อุ้ย
Hvad sagde du?
เนี่ยตัวอะไรเนี่ย
Hvad bavianer?
บาเบียเนี่ย โอ้น้องซี่ช้าง ว้าว ช้าง เฮ้ย ทำจากเลโก้นะคะ สุดยอดมากๆ สวยมากๆ ว้าว ฝั่งนี้มีม้าลาย เฮ้ยเฮ้ย
Wow.
ข้างหลังเป็นไอ้นี่นะคะ พวกนาซาแล้วก็พวกอพอลโล
Actual orbiter is 122 feet long and 57 feet high.
ไซส์มากๆแจ๋วมากๆแจ๋ว ภาษา แบบ
Our Lego version is 51 inches long, 18 inches high, with a wingspan of 32 inches.
30 อย่างแจ๋ว นะคะ ดีมากอะ สุด ยอด
The white orbiter alone is 2 million tons.
ข้างหลังก็เป็นอพอลโลเห็น ปะ
Our Lego version is made up of 17,450 standard Lego elements.
ว้าว ร้อน ว้าว ลูก
Just past the orbiter display,
ว้าว มีควันด้วยเทคนิค
you'll see a display of fuel, which it dispenses at a rate of more than 1,000 gallons a second. The rather large white building in the background is the Vehicle Assembly Building. The Vehicle Assembly Building, VAB, is 520 feet high, 716 feet.
สวยมากเลยอ่ะ
Og
กาแฟ โอ้ยที่มาชอบมาก จิ๊จิ๊เดียว
Nu hvad der sker her, mor? Prøv at kigge ned i vandet.
อะไร ลูก ทำไมอ่ะ อ๋อ มันมี
Smart.
Mhm. Rigtig, rigtig smart.
ว้าว
Nu du ikke køre
น้องชอบ น้องอยากดูใหญ่เลย
Så kører det andet tog.
เฮ้ย
Også kan
ว้าว super size ที่มาไปแล้วอะที่มาตามโชว์ไปแล้ว ตาม train ไปแล้ว ใครอะลูกสิ อ้าว น้องชอบ น้องชอบเหมือนพี่แมสกิน จะเอา น้องชอบเหรอลูก
Ej, Elias, det er min svedige sko, du.
เออ เรามาถึงห้องกันแล้วนะคะทุกคน
Elias.
เฮ้ย ยังไม่ได้ดูห้องเลย หน้าตาห้องเป็นยังไง ชื่อห้องที่เราได้คือ Pirate นะคะ เพราะว่า จองผ่านเพื่อนต้อมนะคะ ก็จะได้
Hov, pas på, Elias er på vej op også.
แบบห้องที่แขก เขาเรียกว่าอะไร
Lidt Lego.
ไม่ค่อยจองอะนะ ก็เป็นห้องแถวนี้
Elias.
เฮ้ย โอเคอะเลิศมากเลย
Elias.
ครั้งแรกที่เรามานะคะ ไปดูห้อง
Nå,
แรกกันก่อน เลย
Elias er på vej op, Mathias.
นะคะ ห้องน้ำเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องนี้เลยนะคะ
Elias. Elias.
นี่
Nå.
ห้องน้ำ อ้าว
Ja.
เตี้ยเกินเกือบไม่ถึงเลยนะเนี่ย
Tror jeg.
โอ้ยเลิศมากเลย ดู นะคะ เลิศมาก เออ โอ้ยโอเคเลย ห้อง โอเคเลย อ่างอาบน้ำ ไปค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็น นะคะ จุดกาแฟ ชากาแฟ มีน้ำร้อนด้วย ซออันนี้คืออะไรเอามีมินิบาร์ให้เราด้วยนะ เลิศเลิศเลิศ แต่คิดว่าคงไม่เอาเลยนะคะ น่าจะแพงนะคะในนี้ เปิดไงวะ เออ น้องไม่มีอะไรเลย
Har vi ikke engang noget at spise
อ๋อข้างบนก็มีแต่ขี้เกียจเปิดนะ
Hva? Har vi ikke engang noget at spise?
อ๋อมีที่เตารีดด้วยนะ
Skal du spise resten?
เลิศว่ะ เฮ้ยเลิศ เอออันนั้นก็มีที่แขวน นี่มีกระจกให้ด้วย เลิศมาก
Jeg glemte virkelig at tage min penalhus med. Jeg skal farve.
ซอ อ้าวเห รอ
Ja, vi tager den med hjem.
ซอมีเตียงนะคะ ห้อง Pirate ก็จะมี โอ้ย
Nå, far.
ห้อง Pirate
Hov.
นะคะ
Hvad laver han ude på toilettet?
Det vil jeg ikke, skat. เตียงของเรานะคะ อ๋อ มีวิวข้างนอกด้วย แอบดูวิวข้างนอกแป๊บหนึ่งโอเค อุ้ย พี่ที่มา ได้ที่แล้วเหรอลูก ที่มาอยู่ข้างบนเหรอลูก
Han kravler selv op nu.
ฮัมเดียว
Ham der.
<laughs> ตู
Ikke noget problem.
แต่แม่ขอดูหน่อย เขามีเลโก้ให้ด้วยเหรอ
Mm.
เลโก้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ตัวเป็ดเปิดเนี่ย โอ้ย มันน่ารักเงี้ย
Mhm.
แล้วมีอะไรให้ด้วยเนี่ย สมุดระบายเหรอ อ๋อ อ๋อ มีแบบว่า
Prøv selv at se, mor.
อ๋อ เอาของน้องก็มี
Labyrint.
เอาของน้องก็มีเหรอลูก ไหนน้องก็ได้ด้วย นะ น้องก็ได้ด้วย โอ้ดีอย่างนี้อ่ะ
Det er det bedste hus.
Yeah.
Evigt. Og det er også.
Yeah.
Elias, hvorfor kommer du op?
<laughs> น้องขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวก็ตกลงมาแม่ยืนขำอยู่ตรงเนี้ย พาสโปร์ที่มา จับแน่นๆ หล่นนะ ตกนะ เจ็บนะ
Sådan her, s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 ådan her.
เจ็บเลย นะ อ่าฮะ ค่อยๆลงนะลูก เอ้ย ตกนะ แม่เสียวเอง ทำอะไรกันนะ น้องบีบเหรอ ไม่เข้าใจไปทำอะไรมา
Det gør ondt.
ดูมัน ดูมัน ไอตัวนั้นอะโดนแล้ว โดนแล้ว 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 เบาๆ เบาๆโดนเบาๆสิลูกโดนแรงเกิน สุดๆอะเอิงแบบสตรองมากอะ
โอ้เหนื่อยมากเลย
สุดยอดอะ
แต่มันมีความสุขมันก็ไม่เหนื่อยนะ
เข้าใจ
ไอคนที่แบบสลบนั่นน่ะ
เออ นั่นน่ะสิ
Kom nu.
Jamen, jeg tror nok, måske vi har ikke lige godt nok. Vi skal lige sætte den på her.
Mor, hvad vil du have til drik?
Bare tag et eller andet ting for mor.
Nå, den skal bygges i rækkefølge,
I rækkefølge.
eller hvad? Ja, kig på, når du åbner den.
Yeah!
Lever. Sko til Elias.
Ah?
Se.
Hvad siger du?
Sko.
Sko.
Hvad er det, du prøver at sige? Nu skal vi skal lige have,
งงๆนะคะ ต้องมานั่งต่อแล้วทำอาหารกัน เออเอางง
vi skal have Robert og Dagnis
เลย เนี่ย
og Theodors bestilling med.
อ่า นะคะงงมากเลย
Og
เอ้ยดีอะเพิ่งได้ลองของใหม่
hvad så med noget drikke?
แต่ร้านก็จะปิดนะคะ
Jeg skal trykke på hovedet.
เออ
Nej, du skal
คือมันก็จะมี แบบว่าจะกินอะไรก็จะต่ออย่างเงี้ยนะ
ikke trykke noget, skat.
จะกินอะไร ถ้าจะกินพาสต้านะคะ ก็ใช้ตัวนี้ต่อ หรือว่าถ้าจะกินมีแครอทมะเขือเทศแล้วก็อันเนี้ยอะไรนะ แตงกวาก็ต่อไปนะคะ แล้วของเด็กก็จะมีสีเหลืองมาหนึ่งอันว่าเป็นของเด็กอันเนี้ยนะ
Elias.
ของผู้ใหญ่ก็จะเป็นสีดำนะคะนี่ของผู้ใหญ่ก็จะเป็นสีดำก็จะมีแบบ extra ให้ ผู้ใหญ่ด้วย
Er du sulten, Mathias?
นะ
Hvorfor hun
<laughs> งงอยู่แต่ก็โอเค
Du må vi ikke tage det roligt, vel?
มีวิธีการบอกเห็นไหมเนี่ยสิเออเฮ้ยดีอะดีดีดีมาส่งน้องอะน้องไงลูกน้องง่วงแล้ว
Det er en meget sej idé, altså.
อืม <laughs> เจ๋งมากเลย
Ja, det var lige så godt gøre det nu. Det er lige nu.
เดี๋ยวกล่องข้าวก็มา นี่ไงกล่องข้าวมาตามรางแล้วค่ะ
Der,
เนี่ย กล่องข้าวมาแล้ว
og der, der. 3, 4, 5, 6.
Theo deroppe.
Hvad er det her vores to, mor?
อุ๊
Er det det her min?
Det ved jeg ikke, skat. Det jeg kan ikke huske det.
Det er noget svine.
Det er min, den her. Og det er Elias, mener jeg. Tak, skat.
Det er ikke min,
Her, stiller der.
min.
อืม
ได้อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้ของน้อง มีปลา ป้อนไม่ทันใจน้องเลยน้องหิวมาก
Jeg tror også.
วุ่นวายไหมคะคุณแม่
คุณแม่วุ่นวายมากทางนู้นทางนู้น ไปทางนู้น อันนี้ของเรานะคะ คุณแม่ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
ชม แต่
เรื่องของเรื่องคือจำไม่ได้เลยว่าของตัวเองหรือเปล่า <laughs> อย่าพึ่ง
Ja.
Hvor var Thailand?
ฟ้าแค่ดูเยี่ยมดี
Jeg kan ikke se nu, hvad hun råber.
Jeg ved godt, der er et stykke Lego, der ligger på gulvet.
ดูดีน่ากิน โอเค
Hvad skal jeg så?
ชัก ดารูและลูกๆค่ะ พวกเราลงมาแล้วเมื่อกี้ถ่ายรูปไม่ทัน สวยมาก กินข้าวเสร็จก็มาเล่นตรงนี้ต่อ ไปแล้วไอตัวยุ่ง เย็นนี้เราก็ เหนื่อยมาก สภาพเหนื่อยมาก เวลา 2 ทุ่ม ก็ หอบเลยเพราะว่าวิ่งกันมา หอบเลยนะคะ โอ้ ดาลูขับรถผ่านไป ไปวิ่งกันต่อพวกเรา นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะพาไปที่เลโก้แลนด์ต่อ ก็ ไปทำอะไรนั้นเดี๋ยวก็ตามไปดูนะคะ